สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสองทุ่มเศษยี่สิบหกมกราคม สองห้าหกเจ็ดนะครับ มีข่าวด่วนธนาคารธกส มาเล่าฟังครับคืนนี้มีอะไรครับ คืน หลังหกทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบหกมกราคมหกเจ็ดเนี่ยมีอะไรไปดูกันครับ ธนาคารธกสขอแจ้งปิดปรับปรุงระบบ บี เอ เอ ซี Mobile ชั่วคราวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ ตั้งแต่เวลา ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเวลา ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ในช่วงเวลาดังกล่าวลูกค้าจะไม่สามารถทำธุรกรรมทางเงินได้ทางการเงินได้ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ครับ สำหรับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด เวลา ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ก็คือเลยหกทุ่มของคืนวันนี้แหละครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกเจ็ด เลยหกทุ่มของคืนวันนี้ไปหนึ่งชั่วโมง จากตีหนึ่งถึงตีห้าเป็นเวลาสี่ชั่วโมง นี่แหละครับแอป บี เอ ซี Mobile ปิดปรับปรุงชั่วคราวนะครับ หลังตีห้า จึงจะใช้การได้สว่างมาก็เป็นกลางวันวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมวันเสาร์ทั้งวันครับ ใช้การได้นะครับ หลังตีห้าครับคืนนี้ครับ จึงแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับสวัสดีครับ